สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แหม่มก็จะมาทำน้ำพริกปลาทูนะคะ วิธีทำง่ายมาก เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เครื่องก็มีพริกนะคะ พริกแดงหั่นไป แล้วก็นี่พริกเขียวนะคะ หอมแดง แล้วก็กระเทียม ก็หั่นไปเลยนะคะ เวลาตำจะได้แหลกง่ายๆค่ะ แล้วก็ผัดจนได้กลิ่นหอมนะคะ ผัดจนได้กลิ่นหอม ก็ใส่ไปในครกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตำค่ะ หลังจากที่ตำได้แหลกประมาณนี้แล้วนะคะ ก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ก็ใส่น้ำปลาไปนะคะ น้ำปลา แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ น้ำปลาร้านะคะ ต้มสุก ก็ใส่น้ำตาลนะคะ ตัดน้ำตาลนิดนึง แล้วก็บีบด้วยมะนาวนะคะ บีบด้วยมะนาวบีบมะนาวลงไป สุดท้ายก็จะใส่น้ำต้มสุกนะคะ ใส่น้ำต้มสุกลงไปด้วยค่ะ อืม ได้แล้วน้ำพริกปลาทูของเรา แล้วก็ชิมรสชาติดูอีกทีนะคะ ขาดเหลืออะไรก็ปรุงเพิ่มได้นะคะ นี่นะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ น้ำพริกปลาทูค่ะ เดี๋ยวไปตักใส่ถ้วยกันค่ะ ค่ะ น้ำพริกปลาทูของแหม่มก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นผักสดจากในสวนทั้งนั้นเลยที่แหม่มปลูกไว้นะคะ มะเขือเปราะก็ฝานแบบนี้นะคะ เวลาทานจะได้ทานง่ายค่ะ เดี๋ยวยกไปเสิร์ฟกันนะคะ